สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะ แอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำวุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนทานกันค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติก็คือจะหอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำวุ้นกะทิก่อนนะคะ ส่วนผสมของวุ้นกะทินะคะ ก็จะมีกะทิค่ะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ตามด้วยผงวุ้นนะคะ สองช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งร้อยกรัม และก็เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ นำวุ้นกะทิค่ะ มาใส่หม้อไว้ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นสองช้อนชาครึ่ง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นนะคะ ให้อิ่มน้ำนะคะ ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เราก็คนให้วุ้นกระจายนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะ ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็ส่วนของวุ้นใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ก็จะมีส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ เราใช้เป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยนะคะ เราใช้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ สามช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็มะพร้าวอ่อนขูดแบบนี้นะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ แล้วก็นำน้ำมะพร้าวนะคะ มาเทใส่หม้อไว้ค่ะ และก็ตามด้วยนะคะ ผงวุ้น สามช้อนชา อันนี้เราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ให้วุ้นอิ่มน้ำประมาณ สิบ นาทีค่ะ นำวุ้นกะทิมาตั้งเตาค่ะ ต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ แล้วก็หมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ พอผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำวุ้นกะทิค่ะ มาเทใส่ถาดไว้เลยนะคะ ถาดที่แอดใช้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดคูณเก้า นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักวุ้นนะคะ ให้เซตตัวค่ะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำวุ้นมะพร้าวใบเตยนะคะ มาต้มให้ผงวุ้นละลายค่ะ แล้วก็ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะคนไปเรื่อยๆจนกว่าผงวุ้นละลายดีค่ะ เมื่อผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ จนไม่มี เม็ดผงวุ้นนะคะ ติดทัพพีมานะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เราก็ปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ต้มด้วยไฟอ่อนค่ะ ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ อันนี้ก็คือปริมาณตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะต้มด้วยไฟอ่อนค่ะ ประมาณสักสามนาทีก็ได้ค่ะ พอให้มีกลิ่นหอมของใบเตยก็พอนะคะ แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นกะทินะคะ ก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตัก วุ้นใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่ให้เต็มถาดเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักวุ้นนะคะ ให้เซตตัวค่ะ ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ อันนี้เราก็จะตักฟองออกด้วยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หอมกลิ่นใบเตยมากๆค่ะ แล้วก็ตัววุ้นของเรานะคะ ก็จะไม่คายน้ำค่ะ วุ้นก็จะไม่แข็งมากจนเกินไปนะคะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ไว้ทานเย็นๆชื่นใจเลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ